อ่า ครับ อ๋อ เออเออแชร์มาเลย ผมจะได้เข้าไปดู เดี๋ยวให้ร้านทำให้ ครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้เสี่ยตินโทรมาครับ โทรมาแจ้งเรื่อง อ่า การ อ่า ยื่นภาษีของตัดภาษีของ YouTube นะครับ ถ้าเราไม่เสียภาษี เขาก็จะตัดเราในจำนวนเต็มนะครับ เสี่ยตินโทรมาแล้วเสี่ยตินก็จะส่ง ส่งข้อมูลมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็พี่โตมาถอดฝาสูบเจ้ามิลาดให้ครับ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝั่งนู้นแสดงสดก็จัดเต็มเหนียวเลย นี่ฮะ เดี๋ยว ตอนนี้เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ นี่เรามาดู ตอนนี้จะแยก อันนี้ทอยเสีย คอทอยเสียนะ อ่า เครื่องสามสูบนะครับ มิลาด เครื่องเล็กๆ ตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่นะพี่ พันสองอ่ะ
น่าจะพันร้อยพันสอง
พันร้อย พันสองนะ นี่ครับ ตอนนี้เปิด พี่โตเป็นช่างเครื่องครับ ถือว่าช่างประจำของอู่เลยก็ได้ เพราะว่าก็ไม่ได้มีใครมาเปิดให้ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ให้ อ่า ให้ช่างฝามาเอาฝาไป ไปปาดนะครับ เขาจะได้ตั้งวงตั้งวาล์วให้เราจบไปเลยนะพี่นะ
ไม่ได้ตั้งหรอกมั้งเดี๋ยวดูกันว่าวาล์วมันรั่วจริงเปล่าวะ
เหรอ การดูวาล์วรั่วดูยังไงพี่ อ่า เป็น
น้ำมันหยอด
เป็นบรรทัดฐาน อ๋อ ต้องเอาน้ำมันหยอดอ่ะ
ไม่น่า
แต่พูดถึงมันแห้งมันไม่น่ารั่วนะ
อืมมันยังเต็มอยู่ตรงมีไฟฉายทั้งหน่อยนะ
อ่า เดี๋ยวเอาให้
มีเป็น
นี่ครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ พอดีผมก็เพิ่งกลับมาจากอยุธยานะครับ พี่โตแกมาเปิดฝา ฝาสูบเจ้ามิลาดให้นะครับ นี่ นี่ครับ อึบ เขียนออกไหมล่ะพี่
อืม
สอง
มีมีสักอันไหม
มีมี
มันไม่ติดเดี๋ยวมันเดี๋ยวเราออกไปไม่ติดอีกไหนดูให้สักหน่อยได้มี
โอเค มี อ่า เดี๋ยวไปเอาให้ แป๊บหนึ่ง เขียนออกไหม
ไม่ติด
อีกข้างหนึ่ง โอ้ พี่โยงเอามาทำเสียหมด อ่า เดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่ ครับ เมาเมจิกครับ เมจิกไป mark mark อ่า หมวกวาล์วนะครับ mark หมวกวาล์วไว้ว่าวาล์วหนึ่ง วาล์วสอง วาล์วสาม วาล์วสี่ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า
ไออันนี้ยังไม่ได้ยกไปไหนเลยครับเนี่ย
ยังยังยังพี่
สักสองสามวันนะนะเพราะว่าปลาฝาก็จะมา
อ่า ก็
วันสองวันเนี่ย
ใส่ได้เพราะว่ารถเพิ่ง เพิ่งพ่นสีครับ รถเพิ่งเอาเข้าห้องพ่น เนี่ยรถจอดอยู่ในห้องพ่นเนี่ย อ่า อันนี้เป็นการมาร์กไว้นะครับ เขียนว่าวาล์ว วาล์วที่เท่าไหร่เท่าไหร่ มันจะได้ลงล็อกมันปกติ ตัวนี้สิบสองวาล์ว อืม สามสูบสิบสองวาล์ว สี่สูบยี่ ยี่สิบสี่วาล์ว ออกไหมพี่ เทเลยไหม นี่ นี่ต้องใช้สูตรนี้เลย <laughs> สูตรเขย่า ยังไม่หมดอีก อืม อืม ไม่ออกเลยพี่โตที่นี่ นะออกมาตัวหนึ่งแล้ว อีกสอง อืม จงเอามือล้วงเอา โอ้ตัวนี้แน่นเว้ย เอาให้พี่
ให้ขีดมาดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ ได้ไหม ตัวนี้ มันดูดนะครับ น้ำมันมันดูดไว้ ใช่ไหมพี่ ที่ว่ามันมันเกาะเฉยๆแงะ
ครับ
นิดเดียวเอง <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แยกชิ้นส่วนเรียบร้อย เดี๋ยวก็ส่ง ฝาไป ช่างเขา จะมารับฝาไปทำครับ ตัวนี้ก็ เป็นเสื้อสูบ นะครับ เสื้อสูบ ลูกสูบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอัตราเร่งตอนนี้คือมันเร่งไม่ค่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวต้องมาจับ เดี๋ยวซื้อประเก็น เอาเป็น ชุดแท้ของมัน เดี๋ยวเบิกศูนย์มาเลยครับ เบิกศูนย์ จะได้ใช้นานๆหน่อยนะ ทนทน เครื่องเขายังไม่เคยเปิดใช่ไหมพี่
เปิดแล้ว
เปิดแล้วด้วยเหรอ
เปิดฝาหน้าไม่รู้ทำอะไรมาไม่รู้
เออ
รื้อฝาหน้าหมดเลย
เพราะว่าวาล์วน้ำผมเขาก็รื้อมาแล้วไง ผมก็เลย
เนี่ยฝาหน้ามันมีรอยรื้อแล้วไงฝาเนี่ยฝาใหญ่
โอ้ ฝาประกับอะนะ
อืมฝาใหญ่เลย
เปลี่ยนสายพานหรือเปล่าวะพี่
ไฟฟ้าไม่มีครับใช้โซ่
อ๋อใช้โซ่หรือว่าเขา
รื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
อืมรื้อมาเลย
เหมือนกับเคยเคยทำมาแล้วไงผมเห็นอะ เปลี่ยนปั๊มปั๊มน้ำหรือเปล่า
ปั๊มน้ำก็ไม่ต้องรื้อครับ
ไม่ต้องรื้อใช่ไหม
ใช่ เครื่องทำอะไรมาไม่รู้
อืม นี่ครับ อันนี้ก็ เราก็อาศัยเรียนพักรักจำ ตัวไหนที่ผมถอดไม่ได้ทำไม่ได้ผมก็จะโทรถามพี่แก ก็มีถามพี่โตมั่งถามพี่เก่งมั่งครับ
ไม่
นี่อันนี้เขาก็จะส่งไปที่โรงกลึงนะครับ ส่งไปโรงกลึง แล้วจะดูว่าวาล์วรั่วไม่รั่ว นี่พี่มันมีอันนี้แล้ว มันเขาเจาะไว้แล้ว นี่เห็นไหมรูเจาะ อ่า วิธีการดูวาล์วรั่วครับ พี่โตแกบอก ก็เทน้ำมันลงที่ไอเสียเลยพี่
ไอดีก็ด้วยอาเซียน
ไอดี อ๋อ ไอดีก็ได้ ไอเสียก็ได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าวาล์วรั่วไม่รั่ว ถ้าเป็นเบนซิน โอ้เตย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 โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวจับไว้ นี่ครับ วิธีง่ายๆ ตัวนี้เป็นโซเว่นนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับเครื่องยนต์ ไม่ได้มีผลอะไรกับ
ไม่รั่ว
ระบบเผาไหม้ เพราะว่าตัวนี้ระเหยได้เหมือนน้ำมันเบนซิน
ไม่รั่วโอเค
ไม่รั่ว
ดูครับ
แสดงว่าก็ใส่ฝาอย่างเดียว
ใช่
อืม
นี่คือสายไฟอย่างเดียว
ใส่ฝาอย่างเดียว
ช่วยผมจับนิดนึงนะ
อ้าวได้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  บอกเลยพี่ นี่คือวิธีการดูครับ ไอดีไอเสีย อ้าว
ไม่เป็นไรนิดหน่อย ได้อ่ะ
ได้อยู่นะ
ครับแล้วก็ให้เขาใส่หน้ามาอย่างเดียว
โอเค
ร้านนี้มันรับส่งด้วยไงมันถูก
โอเค พี่โตแจ้งเขาเลย บอกเขาเลย ว่าพี่เขาทำอะไรมั่ง
ใส่หน้าอย่างเดียว
อืม
ไม่มีอะไรเลยผมก็ทิ้งไว้หน้าร้าน
จะได้ คือมีอะไรผมก็เรียกหาแต่แกครับ หาแต่พี่โตแหละ เพราะว่า อ่า ที่อู่ก็บอกเลยนะ ที่อู่จะไม่มีช่างเครื่องโดยตรง คืออย่างพวกผมนี่ก็ทำได้ก็แค่ อ่า นิดๆหน่อยๆนะครับ กับเครื่องระบบเครื่อง แต่ว่าช่วงล่างก็ได้หมดนะครับ ช่วงล่างทำได้หมด แต่สำหรับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ระบบไฟนี่ก็จะเป็น ถ้าระบบเครื่องจะเป็นพี่โต แต่ถ้าระบบไฟก็จะเป็นน้องครับ เป็นช่างหนิง มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับไฟระบบรถยนต์ ส่วนเดินระบบงานเบื้องต้นผมก็ทำเองได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย เก็บอุปกรณ์ เดี๋ยว
ประเก็นไม่ต้องซื้อเลยมีประเก็นฝาสูบชิ้นเดียวที่ต้องซื้อ
อ๋อ เอา เอาแค่ประเก็นฝาสูบอย่างเดียว
อ่าแล้วก็ซื้อกาวมาเผื่อไว้สักหลอด
โอเคได้
กาวไปกินแค่นั้นแหละยางฝาวาล์วเดี๋ยวดูยางฝาวาล์วกันที่แข็งนะ
ครับ โอ้ ยางฝาเบายังดีอยู่พี่เนี่ย
ยังดีอยู่นะ
ครับเนี่ย
งั้นก็ไม่มีอะไรเลย
อืม
แค่นี้ประเก็นฝาสูบชิ้นเดียว
โอเค ไม่มีอะไร นี่ครับ เดี๋ยวช่างจะมารับครับ ช่างประจำของพี่โตแก พักพวกกัน เขาจะมารับ เพราะว่ายางฝาวาล์ววันที่ก่อนที่ผมจะเปิด มันก็เครื่องข้างบนมันก็แห้งๆดีอยู่ เดี๋ยววันที่ใส่เราก็มาถอดทำความสะอาดเช็ดล้าง ยางมันยังนิ่มอยู่นะพี่ อืม เอารวมไว้เลยพี่ ตรงไหนก็รวมไว้เลย
นี่ยังไม่ได้ใครมีทำอะไรนะ
ครับ
ของพวกวันลือจ้ะ
อืม วันสองวัน ถ้าติดงานก็มาตอนเย็นเอา แต่ถ้าไม่ติดงานก็
สองเย็นก็เสร็จแล้วครับ
สองเย็นก็เสร็จ เย็นแรกมามาประกอบ เย็นสอง มาเช็คระบบ จบ ปั๊มน้ำปกติเนาะ
ครับน้ำอยู่
ครับ เพราะว่า เหมือนที่พี่บอกผมวันนั้นอ่ะ ผมพอลองเปลี่ยนวาล์วแล้วมันก็ท่อมันก็ร้อน
ไม่เป็นไร
อืม ท่อมันร้อนบนล่างก็โอเค อู้นี่ถอดข้างล่างเรียบร้อยเลยครับ นี่ ไม่ได้พามาดูฝั่งนี้ นี่ พี่แกถอดเรียบร้อยหมดเลย ก้นองก้นอ่างเรียบร้อย เอาไว้นี่แหละพี่ เดี๋ยวค่อยมาล้างทีเดียว
ผมมาสามขาตั้งนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวล่น
ฮะ
เดี๋ยวสามขาสักตัว
อ๋อ นี่นี่สามขาอยู่ อยู่นี่ อยู่นี่ เจอไหม ฝั่งนั้น เออ แล้วนั้นก็ได้พี่ ของใหม่ ขึ้นแม่แรงอีกไหม
เอาเถอะพอแล้ว
ฮะ เอาแค่ฝั่งเดียวใช่ไหม รถคันนี้ซื้อมาในราคาที่ถือว่าถูกนะครับ ไม่ได้แพงมาก แต่ว่า การที่เราซื้อมาถูกก็นี่แหละครับ เราก็ต้องมาเก็บงานแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมา มาเก็บงานเอานะครับ เพราะว่ารถคันนี้ เขาวิ่ง แรงทะลุกำแพงบ้าน ทะลุเข้าไปในบ้านเลย สาเหตุก็น่าจะมีหลายประเด็นนะครับ ที่ทำไมเขาถึงทะลุกำแพงบ้าน เนาะ ก็เลยยังไม่ ไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่ ก็นี่ครับ ต้องมาเปิดฝา เก็บนะพี่ อันไหนที่
ผมหลวมแล้ว
อืม เออ ไม่เป็นไรไว้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
ไม่เดี๋ยวผมเก็บเลยเดี๋ยวผม ผมแยกน็อตไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล่องให้พี่ทั้งนั้น
เออเดี๋ยวกล่องเล็กๆมันก็แจ๋ว
กล่องมาใส่อุปกรณ์ นะครับ จะได้เป็นระเบียบ นี่ ฟับ ของจะได้ไม่หายครับ เวลา มาเก็บงานก็ง่ายสะดวก ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับ เข้าไปเลย ไอ้บอยหายหน้าเลยนะไอ้บอย
ไอ้บอยเขาวันนี้ก็มีงานมั้งเขารับงานแต่ง
เหรอ
ไอ้งานอะไรว่างาน wedding กับพี่นินครับ
เหรอ รับงานนอกกับลูกพี่เหรอ
เออพี่นินเขาพาไปทำงานแต่งได้หลายตังค์อยู่
อ๋อ เหรอ แหมมีหน้าหายเลยมันอะ
ธรรมดามันก็มานี่ ฮะ
หายไปเลยมันอะ
โดนโดนพวกแดงกันลุกเงียบไปเลยทีแรกได้เขาก็ไปคุยใหญ่เขาบอกเขาได้ได้หลายตังค์ไอ้เหี้ยบอก
โอ้ย ทีแรกเขาได้ผมไปเขาไปคุยทับใหญ่เลย
เหรอ เขาคุยกับผมโอ้โห ผมเล่นมาวันละพันสองวันแล้วก็ว่านะพี่
เออ
พออีกวันนึงจะเป็นบอยบอยเสียไปสองพันมันหายไปเลยไอ้เหี้ย
<laughs> หายซ่าเลยบอย อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็เหลือแค่ อ่า ส่ง ของไปทำแล้วก็กลับมาประกอบก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยครับ อ่า หรือใครที่อยากจะเอารถมาทำสีก็ อ่า ติดต่อมาได้ครับที่ อูอนันต์สองห้าสามเก้ากาลาดหรือโทรมาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้าครับ พี่โตเก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วครับ เตรียม กลับไปพักผ่อน มา ทำรถยนต์นี่ไม่มีคำว่าสะอาดมีแต่มอมแมมอย่างเดียว กลับไปก็ต้องไปอาบน้ำอาบท่าอีก นี่ช่างช่าง ช่างคนนี้ หลอกผมอยู่เรื่อยบอกแต่จะกลับไปเปิดอู่ที่บ้านที่บ้าน พูดอย่างนี้มาน่าจะสี่ปีแล้วครับ สุดท้ายก็อยู่นี่แหละ แถวนี้แหละ <laughs> อืม มือปืนนะเนี่ยมือปืนเมืองเพชร ตอนเป็นมือปืนก็รุ่งอยู่ทุกวันนี้ก็หันจากชีวิตมือปืนมาเป็นมือช่างแล้ว <laughs> พออยู่อยู่กรุงเทพนานๆจะกลับไปอยู่บ้านทีก็ ลังเลนะพี่นะ ไล่มีบ้านอยู่พี่โต
อืม
สบายสบาย
โอ้ทำเรื่องซื้อบ้านก็เออ
อืม
ไอ้
สรุปแล้วบ้านป้านี่คือ
ก็เอาตังค์ให้พี่น้องเข้าไปแบ่งเข้าไป
เออพี่ก็อยู่นี่เลยใช่ไหม
ก็น่าจะอยู่นี่แหละถ้าเกิดว่านะไม่มีปัญหาอะไรนะ
แล้ว เออแล้วก็ ทำสำเนาทะบงทะเบียนบ้าน
อืม
ขึ้นทะเบียนที่นี่เลยจบ ก็มันไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะพี่
ไม่มีแล้วมีแต่ลูกผมคนเดียวดิ
เออ
ชื่อในทะเบียนบ้านก็เหลือแต่ลูกผมคนเดียวแล้วตอนนี้
เหลือแต่ไอ้นิวยังไม่ได้ย้ายเข้าเหรอ
เหลือไอ้นิวอยู่คนเดียวดิ
อ้าวเหรอ
เออผมก็อยู่เพชรไอ้แก้วก็อยู่ศรีสะเกษ
อ้าวมีแต่ไอ้นิวย้ายเข้าอยู่คนเดียวไอ้นิวเป็นเจ้าบ้านนี่
ไอ้นิวอยู่บ้าน อยู่ตั้งแต่
<laughs> อืม
อยู่ไอ้นิวอยู่ตั้งแต่เกิดอยู่ที่นี่ตั้งแต่
เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกันนะครับบ๊ายบาย